งานเต็มโต๊ะเลยนะครับ งานบอสเราเต็มโต๊ะเลยนะครับเนี่ย พรุ่งนี้นะครับบอสเราต้องส่งงานแต่เช้านะครับ ตอนนี้ก็ดึกมากแล้วด้วยนะครับเนี่ย เนี่ยงานบอสเต็มโต๊ะเลยนะครับ โหงานเพียบเลยนะครับเนี่ย นี่ครับ ดูสิครับเนี่ยลูกค้าอุดหนุนบอสเต็มเลยนะครับเนี่ยสั่งกระเป๋าหนังมาทั้งหมดสี่ร้อยใบนะครับ พรุ่งนี้บอสเราต้องตื่นแต่เช้านะครับเพื่อที่จะส่งงานให้ลูกค้า แต่ตอนนี้ก็ดึกมากแล้วด้วย ถึงเวลาที่เราจะต้องขึ้นไปนอนบนห้องแล้วรู้ไหม รู้ไหมลูก เราต้องรีบนอนแล้วเนี่ยฮะตอนนี้ก็ดึกแล้วเนี่ย บอสนอนอยู่ข้างล่างนะครับนี่รอพ่อเนี่ยทำงานเนี่ย ตอนนี้เราเพิ่งจะเก็บงานเสร็จนะครับโอ้โหงานเยอะมากเลยนะครับเนี่ย ทีนี้บอสก็ คุมพ่อทำงานอยู่นะครับกลัวงานไม่เสร็จเนี่ย แล้วก็จะหลับแล้วด้วยเนี่ยฮะ จะลืมตาไม่ขึ้นแล้วเนี่ย ง่วงนอนมากเลยนะครับบอสเราเนี่ย สงสัยเราต้องอุ้มบอสขึ้นไปนอนบนห้องอีกแล้วล่ะครับ ไปไหมลูก ไปไปนอนบนไป ไปไหม เดี๋ยวให้แม่มาอุ้มดีกว่าเนี่ยฮะ ให้แม่มาอุ้มบอสหน่อยเร็ว อุ้มฟูฟูหน่อยได้ไหมเนี่ย เราจะขึ้นไปนอนแล้วนะครับ ไปไปนอนน้องบอลไปลูกไป ไปไหมไป ไปนอนบน <laughs> ไปนอน อืม ไปนอนบนไป อ้าว
ยัง
หนูไม่ง่วงเหรอลูกมันดึกแล้วเนี่ย หืม
ไป
อืม หรือว่าจะเฝ้างาน ฮะเฝ้างานเอาไหม เอาไหมเฝ้างานเอาไหม นี่ไงให้ให้บอสนอนเฝ้างานข้างล่างเลยเนี่ยฮะ ถ้าไม่ขึ้นไปนอนข้างบนนะ อืม
นี่
โอเคงั้นงั้นฟูนอนเฝ้างานนะลูก เฝ้างานอยู่ข้างล่างนะเนี่ยงานเห็นไหมเนี่ยงานเต็มโต๊ะเลยเนี่ย ถ้าไม่ขึ้นไปข้างบนนะ ฟูต้องนอนเฝ้างานด้วยรู้ไหม รู้ไหมลูกหืม เห็นไหมเนี่ยแม่ขึ้นไปนอนข้างบนแล้วเนี่ย หืม ไปขึ้นไปนอนบนไป ให้อุ้มเอาไหม ให้อุ้มเอาไหม ไป เอา ไป ลุก ลุกเร็ว ไป เห็นไหมแม่ขึ้นนอนแล้วเนี่ย แม่ขึ้นไปนอนบนแล้วนะรู้ไหมเนี่ย ไปเลยตามแม่ขึ้นไปเลย ไปเลย ไป ไปนอนบนไปลูกไป ไปลูก เห็นไหมเนี่ย ดึกแล้วเนี่ย ไป เดี๋ยวอุ้ม อุ้มไปทั้งตะกร้าเลยดีกว่าไปไหม เอา เป็นไปนอนไงลูก <laughs> อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย หืม โมโหเนี่ยฮะ โมโหแล้วเราเนี่ย หืม งั้นฟูนอนข้างล่างไปเลยนะ นอนเฝ้างานไปนะลูก พ่อจะขึ้นนอนข้างบนแล้วเนี่ยฮะ ไปละ ฟูนอนเฝ้างานนะครับ วันนี้ <laughs> ฟูนอนเฝ้างานให้พ่อเนี่ยฮะ ไปแล้วนะครับ คืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์กันทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ทุกการรับชมทุกการติดตามทุกๆกำลังใจให้บอส แล้วก็ให้น้องถุงเงิน แล้วก็เฮียส้มด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ